หนึ่งในฮีโร่ที่เป็นที่เลื่องลือของฮีโร่ที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นทำดี ทั้งการแพร่เชื้อโรคทำให้ผู้คนเจ็บปวดและทรมาน ถ้าเกิดให้ผมทำคอนเทนต์ top สิบ ฮีโร่ชั่วๆ เขาต้องติด top สิบ อย่างแบบใสๆโดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Dota2 Lore และมนุษย์เน็ต ก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่อง ผมขอบอกไว้ก่อนนะผมจะไม่เรียกชื่อจริงของลุงเขียวแกแน่นอนครับ ผมขออนุญาตใช้ชื่อเรียกแทนลุงแกว่า Necro แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ไปลุยกันเลยครับ กับประวัติของ Necrophos ฮีโร่ที่เปรียบเสมือนโควิด สิบเก้า ที่เดินได้ในจักรวาลของ Dota เอ้า สูด
Take a deep breath. Breathe it in. I'll plague you.
Oh, cover your mouth when you cough, Necrophos. Ugh, you disgust me.
Ugh, remind me never to step indoors with you. Phew!
เดิมที Necro เป็นเพียงนักบวชที่รับใช้ Cathedral of Brumas ก่อนที่โรคระบาดจะแพร่เชื้อมาจนทำให้นักบวชระดับสูงตายลงจนหมด เขาถึงได้รับการเลื่อนขั้น ขึ้นเป็นคาร์ดินัลผู้นำลัทธิสูงสุดทันที แต่ในขณะที่นักบวชคนอื่นๆออกไปชำระล้างโรคร้าย Necro กลับวางแผนเข้าหาพวกชนชั้นสูง และหลอกล่อด้วยคำสัญญาว่าจะได้บุญ ขอเพียงมอบสมบัติทั้งหมดหลังจากที่พวกเขาตายให้กับ Necro หลังจากโรคระบาดถูกควบคุมได้จนผู้คนหายป่วย การกระทำของ Necro จึงเปิดเผยออกมา เขาจึงถูกผู้นำลัทธิคนอื่นตัดสินว่าเป็นการกระทำที่นอกรีต และลงโทษให้เขาทำงานในเขตกักกันผู้ติดเชื้อที่ลงอาคม ซึ่งการลงโทษก็ทำให้ Necro ป่วยอย่างช้าๆ แต่พวกผู้นำลัทธิก็ไม่ทันคิดถึงภูมิคุ้มกันในร่างกายของ Necro และในที่สุดเขาก็ติดเชื้อ แต่เขาดันไม่ตาย เขาแค่สลบไป เขาพบว่ามันกลับเพิ่มพลังให้กับเขา และเปลี่ยนแปลงเขาจนกลายเป็นนักเวทแห่งโรคระบาดที่แท้จริง เขาจึงกลายเป็น Pope of Pestilence หรือราชาแห่งโรคระบาดนับแต่นั้นมา และโดยพลังของ Necro หรือท่า Heartstopper Aura ใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆเขา ก็จะสัมผัสได้ถึงเชื้อโรคที่แพร่กระจายในอากาศรอบๆตัวของ Necro Necro เปลี่ยนคำเรียกขานตัวเองเป็น The Necrophos เขาออกเดินทางไปทั่ว เพื่อแพร่เชื้อไปทุกๆที่ที่เขาผ่าน และสะสมพลังมากขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนหมู่บ้านที่สูญสิ้นไปเพราะเขา ด้วยพลังใหม่ของ Necrophos บอกได้ว่าเขาสามารถที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะระหว่างความเป็นและความตาย โดยการใช้วิญญาณของผู้คนที่เขาล่อลวงมาเป็นของตัวเอง ซึ่งเราก็จะเห็นได้ในเกม หรือก็คือสกิล Ghost Shroud ของ Necro นะครับ และเขายังใช้วิญญาณเหล่านั้นมาใช้งานซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นก็คือสกิล Death Pulse ดวงวิญญาณที่เราเห็นพุ่งออกมานั่นแหละ พวกเขาคือเหยื่อที่ Necro เก็บไว้ใช้งาน หลังจากที่ Necrophos ออกมาจากลัทธิ เขาก็ยังไม่เลิกนิสัยเดิม เขายังคงหลอกล่อสมบัติของผู้คนด้วยคำสัญญาถึงบุญที่จะได้รับ และที่บนสวงสวรรค์ให้กับพวกเขา ซึ่งคำบรรยายเหล่านี้มาจาก Scythe of the Twin Death ไอเทม Mythical ของ Necrophos แต่ก็ไม่ได้มีเพียงคนที่ฐานะร่ำรวยเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อของ Necrophos จากคำบรรยายของไอเทม Soul Reaper แม้กระทั่งคนป่วยที่ยากไร้ เขาก็ยังหลอกล่อดวงวิญญาณของพวกเขามาเป็นของตัวเอง แลกกับการปลดปล่อยพวกเขาไปสู่เส้นทางแห่งความตาย Necrophos มีเคียวหลายรูปแบบมาก บางอันอย่างเช่น Ramen of Death เป็นเคียวที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะ เพื่อเพิ่มความเจ็บปวดให้กับเหยื่อเพื่อพวกเขาจะได้เชื่อฟังคำสั่งของ Necrophos และยิ่งความเจ็บปวดและความทรมานยิ่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้พลังเวทที่ Necro จะได้รับเพิ่มไปด้วย อันนี้มาจากคำบรรยายของสกิล Anti Reaper Scythe ด้วยนะครับ และเคียวพิเศษอันสุดท้าย Sullen Harvest อาวุธ Immortal ของ Necrophos เคียวที่ว่ากันว่ามีพลังมากเสียจนทำให้ยมทูตจับตามอง เพราะเมื่อใดที่ Necrophos ย่างเท้าเดินผ่าน ก็จะตามมาด้วยงานเก็บวิญญาณของเหล่ายมทูตนั่นเอง Necrophos มีฉายามากมาย ได้แก่ Pope of Pestilence Plague Mage Necrophos และ Dark Rot นอกจากความชั่วสุดขีดแล้ว Necro ยังบอกว่าตัวเองมีนิสัยร่าเริง
What do you mean, cheer up? I'm quite cheerful.
แต่ผมว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะเป็นพวกที่ชื่นชอบความรุนแรงมากกว่านะ ดูจากสกิลที่ถูกเอาออกไปแล้วอย่างซาดิสถ้าทุกคนยังจำได้นะครับ และแถมจากคำบรรยายในการ์ด Artifact อีก
The weak are not worthy to be culled by my blade.
โดยนิสัยและการกระทำอันชั่วช้าของ Necro ทำให้มีฮีโร่หลายๆคนไม่ชอบเขา แต่คนที่เกลียดเขาเข้าไส้ก็คือแพงโกเลียหรือพี่นิ่มของเรา ที่มีนิสัยรักความยุติธรรม ถึงกับสาบานว่าวันหนึ่งจะจัดการ Necro ให้ได้
Your time will come, Necrophos. I'll see to it. You are an abomination to the Hromoscu faithful.
ฮีโร่อีกคนหนึ่งที่เกลียด Necro ก็คือออมมิไนท์ที่บอกว่า Necro คือสิ่งที่น่าขยะแขยงเช่นกัน
You're an abomination, Necrophos.
แต่ว่า Necro ก็เกลียดโอมิไนท์เช่นกัน โดยบอกว่าโอมิไนท์นั้นบริสุทธิ์เกินไป
Omniknight, you're just too clean.
ดูเหมือนว่ารสนิยมความชอบของ Necrophos จะเข้ากับฮีโร่ dark dark มากกว่า อย่างเช่นพัช เขาถึงกับชื่นชมผลงานของพัช ถึงขนาดอยู่คนละทีมก็ยังเอ่ยชมเชยเขา
I like your work, Pudge. Oh, Pudge, I just can't hate you.
และแม้ว่าจะมี Voice Line ของ Pudge จากไอเทม Feast of Obsession ที่เอ่ยว่า
If I bring Lady Anshu your head, maybe she'll leave me mates alone.
เนโครก็ยังดูเหมือนจะชอบพัชมากๆอยู่ดี แบบว่าทำยังไงก็เกลียดพัชไม่ลงเลย และจาก Voice Line ที่พัชพูดไป ทุกคนรู้สึกคุ้นๆกับ Lady Anshu กันไหมครับ ผมอาจจะเคยพูดถึงเธอคนนี้ไปแล้วในประวัติของพัชและเรื่องราวของ Death God พระเจ้าแห่งความตาย ถ้าทุกคนยังจำกันได้ ตอนนี้เราพูดถึงประวัติไอเทม Feast of Obsession ไอเทม Arcana ของพัชหรือโซ่ที่โดนผนึกไว้โดยเคล่า เคล่าเปรียบเสมือนศาสดาของสาวกจาก Cathedral of Rumus พวกเขาจะเรียกตัวเองว่ากลุ่ม Rumus Faithful ปัจจุบันนี้ถูกนำโดย Lady Anshu ที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
The warrior priests of the Rumusque Faithful are led by Lady Anshu, and their mere presence can bolster the hearts of the virtuous.
ซึ่งลัทธินี้มีหลักการคล้ายคลึงกับศาสนาคริสต์ดูได้จาก Necrophos ซึ่งเป็นอดีตนักบวชของลัทธินี้ มี Voice Line ที่อ้างอิงถึงประโยคในคัมภีร์ไบเบิล
You reap what you sow.
เรายังไม่ทราบกันว่าลัทธินี้เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าองค์ไหน แต่ว่าที่แน่ๆ พวกเขาต่อต้าน Death God แน่นอน จากการที่พวกเขาออกปฏิบัติการชำระล้างบาปที่ Field of Endless Carnage และกำจัดศพทั้งหมดในทุ่งร้างนั้น เพื่อลดอำนาจของ Death God
For generations, the Rumusque faithful have defended the living world from the abominations that slink from the fields of endless carnage. We were known as men and women of principle, of valor, of devotion. And then Necrophos tried to destroy us all.
สิ่งที่พวกเขาถือว่าเป็นสิ่งสกปรกน่าขยะแขยงเหล่านั้น มีให้เห็นในการ์ด Ravenous Mass ซึ่งบรรยายไว้ว่า ณ ทุ่ง Field of Endless Carnage คนตายไม่สามารถตายได้ ก่อให้เกิดการรวมตัวอย่างการบิดเบือนอย่างน่าสยดสยองเช่นนี้ และพัชที่เคยกินศพอยู่ในทุ่งนั้นอย่างหลั่นล้า ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเขาได้ถูกขับไล่ออกมาก่อน ที่ทุ่งนั้นจะโดนล้างบาง พัชของเราจึงรอดตัวไปอย่างฉิวเฉียดครับผม อย่างไรก็ตาม วิธีที่ลัทธิรูมัสใช้เป็นวิธีที่โหดร้าย ถึงกระทั่งแพงโกลียังเอ่ยถึงว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความมืดมน หรือ Dark Time เลยทีเดียว
C'est bon you left the fields before the Rumusque pilgrimage. Those were dark times indeed.
จากข้อมูลทั้งหมดที่ผมค้นเจอ คงอธิบายได้ว่าลัทธิลูมัสเป็นลัทธิที่เผยแพร่คำสั่งสอนให้ผู้คนเคารพบูชา พวกเขาทำความดีอย่างช่วยชาวบ้านรักษาโรคร้าย อย่างเช่นตอนที่โรคระบาดแพร่กระจายไปสมัยที่เนโคยังอาศัยอยู่ที่ลัทธิ และยังช่วยกำจัดสิ่งผิดปกติที่หลุดรอดออกมาจาก Field of Endless Carnage แต่ทว่าการกระทำของพวกเขาไม่ได้ใสสะอาดไปเสียทุกครั้ง ดูจากคำพูดที่พี่นิ่มพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อต่อต้านอำนาจของ Dead God พวกเขาพร้อมที่จะทำเรื่องที่โหดเหี้ยม เพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ของลัทธิของตนเอง แต่ถ้าคิดดูแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเทียบกับความชั่วของ Necrophos ได้หรอกครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาถูกขับไล่ หรือไม่ก็หนีออกจากลัทธิ เขาก็เดินทางแพร่เชื้อไปทั่ว ทำให้คนป่วยตายมากมาย แถมยังหลอกล่อเอาทรัพย์สินสมบัติและดวงวิญญาณเหล่านั้นมาอีก คือนอกจากชั่วร้ายแล้วเนี่ย ยังละโมบโลภมากอีกด้วย จะเรียกว่าชั่วในชั่วเลยก็ว่าได้ จากการคาดการณ์ของผมนะครับ คือเกิดเหตุการณ์โรคระบาดก่อน ซึ่งทำให้นักบวชชั้นสูงตายทั้งหมด Necrophos จึงได้ขึ้นเป็นหัวหน้านักบวชสูงสุด แต่เมื่อโรคระบาดถูกควบคุมได้แล้ว เรื่องจึงแดงออกมา และเขาก็ถูกลงโทษจนกลายเป็นร่างปัจจุบัน เลดี้แอนชูจึงขึ้นเป็นผู้นำแทนในที่สุด และนำเหล่านักบวชในสังกัดต่อสู้กับสิ่งที่พวกเขาถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ อย่างเช่นโรคระบาด หรือว่าพวก undead สาวกของ Dead God จนในที่สุดก็ชำระล้าง Field of Endless Carnage และแน่นอนพวกเขายังตามล่า Necrophos ด้วย แล้วปัจจุบันพวกเขาทำอะไรกันอยู่ล่ะ เราต้องย้อนกลับไปดูที่ Necrophos ก่อน หลังจากที่เขาออกเดินทางแพร่เชื้อไปเรื่อย เขาก็ไปได้ข่าวกองทัพ Red Mist ที่ปักหลักอยู่ที่สงคราม Rose Leaf
For years I traveled, spreading the gift of pestilence, city by city. But now a unique opportunity has arisen. If I can infect the Red Mist Horde, they can do the traveling for me and pass along my gift faster than I could ever dream.
อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปครับ เขาทำได้ทุกอย่างยกเว้นทำดีจริงๆ แต่ว่าศัตรูของเขาหรือ Lumas Faithful ก็ไม่ปล่อยให้เขาได้ทำง่ายๆหรอก เพราะมีข้อมูลว่า Lady Anchu นั้นตามไปที่สนามรบด้วย ซึ่งมาจากคำบรรยายของการ์ด Cleansing Rite แต่มันแย่นิดนึงตรงผมหา Voice Line ของเธอไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองพากย์ให้เองนะครับ ขอดัดเสียงนิดนึงนะครับผม
การรักษาไม่ได้หยุดยั้งความทุกข์ทรมานของผู้คน มันเพียงแค่รักษาชั่วคราว หนทางเดียวที่จะหยุดได้คือการต่อสู้กับเหล่าคนที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานนั้นให้ถึงที่สุด
จากในภาพนี้เนี่ยน่าจะเป็น Lady Anshu นั่นแหละ เธอกำลังทำการรักษาพวกโอกรดี และเขาก็น่าจะเป็นทหารจากกองทัพ Red Mist ไม่ทราบเหมือนกันว่ารักษาอาการบาดเจ็บ หรือว่าอาการติดเชื้อจาก Necrophos กันแน่ ส่วนทางด้านของ Necrophos การที่เขาเดินทางมายังโรสซีเพื่อแพร่เชื้อ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเข้ามาอยู่ในสงคราม Ancient ด้วย เพราะผมก็ยังเชื่อในทฤษฎีของตัวเองที่ว่าโรสซิฟนั้นเป็นจุดกำเนิดของสงคราม Ancient ถ้าใครอยากทราบว่าเป็นทฤษฎีไหน ก็ไปติดตามได้ในจุดกำเนิดสงคราม Ancient นะครับผม ซึ่งผมได้ทำ playlist ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ จบไปแล้วนะครับกับประวัติของ Necrophos ใครชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้หวังว่าทุกคนจะดูแลตัวเองด้วยนะครับ ทั้งทานอาหารร้อนใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือให้สะอาดตลอดนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good day sir ชวิง.